หมุนเข้าไป อ่า หมุนอย่างนี้ แล้วก็อย่างนี้นะคะดัน ใช้หัวแม่โป้งนะคะสองข้างดันเข้าไป ดันใต้เข่า มาถึงน่อง ดันดันเข้าไป นะคะ ดันใต้เข่ามาถึงน่อง นะคะ ที่อาจารย์ใส่ถุงเท้าอยู่ข้างเดียวเนี่ยเพื่อให้เราสังเกตนะคะ เพื่อให้เราสังเกตว่ามันจะมีวิธีการ มันจะมีการหมุนข้อเท้าและการนวดหัวเข่าไปในเวลาเดียวกันนะคะ อ่ะเราดูนะคะการหมุนข้อเท้าและการนวดหัวเข่าในเวลาเดียวกัน เดี๋ยว วิธี วิธีดึงสะบ้าก็คือหมุนอย่างนี้ นะคะหมุนสะบ้าอย่างนี้ ให้เราเอา ฝ่ามือทั้งสองสองข้างนะคะประกบไปที่ขอบสะบ้าเลย ประกบไปที่ขอบสะบ้าอย่างนี้แล้วก็ขยี้ ขยี้อย่างนี้ นะคะขยี้ ขยี้ ขยี้ อย่างนี้ข้างบน นะคะขยี้ นะคะขยี้ นี้ นี้ อย่างนี้นะคะขยี้ เสร็จแล้วให้ เอา ล็อกเอาไว้ล็อกปุ๊บนะคะแล้วก็ดันเข้า แล้วก็หมุนข้อเท้าเห็นไหมคะ หมุนข้อเท้าตีกลับเราจะต้องดันสะบ้าไว้นะคะ หมุนข้อเท้า ตีกลับ อ่าอย่างนี้นะคะทำให้ตัว สะบ้าเข่าเนี่ยเขามีการเคลื่อนที่แล้วก็เดี๋ยวน้ำข้อเข่าก็จะมาเยอะนะคะพอน้ำข้อเข่ามาเยอะๆเนี่ยมันก็จะทำให้สะบ้าเนี่ยคล่องตัวสามารถที่จะ งอเข้าได้เราก็ดึงขึ้นอย่างนี้ ดึงอย่างนี้ นะคะวิธีการดึงนะคะดึงค่ะ บางคนถ้านอนก็ดึงได้ ดึงอย่างนี้ นะคะ คนไม่เจ็บไม่ปวดมันก็ดึงได้อะสิเจ็บเหมือนกันนะคะอาจารย์ก็เป็นข้อเข่าเสื่อมเหมือนกันวันนี้ถึงได้มาสาธิตบางเนี่ยเวลาเอาหัวเสียงดังแกรกแกรกนะคะ นี่ นะคะแล้วเราพยายามงอเข่าให้ได้ให้เป็นเลขสี่ งอเข่าให้เป็นเลขสี่อย่างนี้บ่อยๆนับหนึ่ง สอง สี่ สักสิบครั้งนะเราทำบ่อยๆสักสิบครั้งในขณะที่เราทำเราให้เราหมุน ข้อเท้าไปด้วยตัวสะบ้าเข่าตัวเนี้ยเขาก็จะมีการคลายตัวมากขึ้นตัวผังผืดที่เกาะบริเวณข้อเท้ากับคู่ไขว้หน้าตัวเนี้ยก็จะหายไปนะคะตัวเนี้ยผังผืดก็จะคลายตัวแล้วเราก็หมุน ในขณะเดียวกันในเราเราทำท่าตั้ง ตั้งเข่าอย่างนี้เสร็จแล้วใช่ไหมคะให้เรานอน นอนอย่างนี้ นะนอน นอนขึ้นมา ปึ๊บ นะ พยายามนอนขึ้นมาให้ได้นะคะ เข่าก็จะงอได้บางคนได้แค่นี้ได้แค่นี้ก็ยังดีนะคะบางคนไม่ได้ไม่ได้เลย ไม่ได้เลยทำไงอะนะคะแม้ถึงแม้ว่าจะได้แค่นี้ก็ค่อยๆทำวิธีนี้นะคะ อ่ะค่อยๆทำวิธีนี้ งอเข้ามานะคะ เราต้องบริหารข้อเท้าด้วยบริหารเข่าด้วยในเวลาเดียวกันเพราะถ้าไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ย ข้อเข่ากับข้อเท้าที่เขาเชื่อมกันตรงบริเวณสะบ้าตรงนี้ก็จะไม่ได้ มีผังผืดกระจายตัวทั้งหมดนะคะทีนี้ อันนี้หม้อเกลือเดี๋ยวอาจารย์ให้ดู อ่า หม้อเกลือใบพะพึง เวลาเราตั้งไฟเราจะใช้ ไฟประมาณนี้ นะ จะดังมากเลยนะคะ หม้อ ในหม้อเนี้ยในหม้อเนี้ยใส่อะไรบ้างในหม้อเนี้ยก็เป็นหม้อเปล่าเห็นไหมคะเราก็จะใส่เกลือลงไป เกลือใส่เกลือลงไปประมาณเศษสามส่วนสี่ เศษสามส่วนสี่ของหม้อ แล้วเราก็ ปิดฝาปิดฝา ทำไมอาจารย์ไม่ปิดอย่างนี้เพราะว่า